รีวิวซะป๊ะ by Just สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวซะป๊ะ by Just Visarut พาทุกท่านมาดู คาลิเปอร์หรือเวอร์เนียดิจิตอลนะครับ เป็นแบบตัวเลข ตัวนี้ราคากลมๆนะ สามร้อยบาทนะครับ อ่ามันรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ ผมปิดไปก่อน รูปแบบกล่องนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ คาลิเปอร์ หกนิ้วนะครับ วัดได้วัตถุที่มีความยาวความกว้างนะหกนิ้วหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ รูปแบบ ไม่ทราบแหล่งผลิตนะครับ ตัวนี้แถมแบตเตอรี่แบบ R L R นะครับ สี่สิบสี่ ฐานกระดุมนะครับ สองเม็ดนะครับ ตัวนี้ผมว่าใส่ละหนึ่งนะครับ ปั๊บแพ็กเกจนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็มีคู่มือนะครับคร่าวๆนะครับ แต่การใช้งานก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับเนาะ ตัวนี้ผมก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ โอเค มาดูนะครับ ตัวนี้ผมที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ผมใส่ไปละนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งก้อนนี่เปิดใช้งานนะครับ on off ตัวนี้เป็น set zero นะครับ ค่าศูนย์ ตัวนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตร แล้วก็เป็นหน่วยนิ้วนะครับ เปิดใช้งานนะครับ แข็งแรงนะครับ เป็นสแตนเลส ผมดูดูมาตรฐานนะครับ โอเคเลยละในราคา สามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกล้อเลื่อนนะครับ อ่าดูนะครับ ขอโทษนะครับ อ่าโอเคเห็นไหมความคลาดเคลื่อนนะครับ ในสเปคระบุไว้ว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลนะครับ คือน้อยมากนะครับ ตัวเลขของการคลาดเคลื่อนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลผมจะประมาณเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ สมมติว่าเดี๋ยวผมจะมาที่เลขสองนิ้วแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เลขสองนิ้ว มันจะมีตัวมาร์กสีดำๆนะครับ ไปให้กึ๊บอันนี้น่าจะเลยไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ เอาไปวัดสิ่งของต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเนาะ ตัวนี้เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กประแจนะครับ ขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ ครึ่งนิ้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้เราอยู่ในโหมดของนิ้วเนาะ อ่า ผมจะดูนะครับ วัดดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ศูนย์จุดสี่เก้าเจ็ด นะครับ เห็นไหม ครึ่งนิ้วนะครับ ปกติก็เป็นจะอยู่ราวๆอะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า นะครับเนาะ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ปกติตรงนี้เราก็จะหมุนล็อกนะครับ ตัวเลขก็มีใกล้เคียงนะครับ คลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่เราดูก็คือทศนิยมสองหลัก อ่า หลักหน่วยแล้วก็มาเป็นจุดทศนิยมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อ่านะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ ตรวจ ภายในนะครับ ด้านในเนาะ ด้านในของวัตถุที่เราจะได้เช็คนะครับ อย่างนี้นะฮะ แบบนี้ ยัดลงไป ตัวนี้มันก็จะเป็นขนาดออกมานะครับ อ่า ประมาณนี้ ศูนย์จุดเก้าสาม นิ้วนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เราที่ใช้วัดกันจริงๆจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะ ประเภทไหนเนาะ แปลว่าวัดเหล็กขนาดเหล็ก ปกติว่าผมตรวจงานก่อสร้างอะไรเงี้ย นะครับ ตัวนี้ ครึ่งนิ้วเนาะ สี่หุ่นนะครับ แต่ตัวเลข ออกมาเป็นยังไงนะครับ ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ สิบสองจุดแปด เพราะว่า ถ้าคิดเป็นนิ้วปกติ หนึ่งนิ้วก็จะเทียบได้ใกล้เคียง สองจุดห้า เซนนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า มิลเนาะ อ่า ตัวนี้ก็ครึ่งๆนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณนั้น สิบสอง กว่า นะครับ ถ้าเอามาบวกกัน เอามาคูณสอง เนาะ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า มิลนะครับ พอเป็นครึ่งนิ้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ วิธีการใช้งาน ไม่ได้ซับซ้อนเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ซับซ้อนกว่าเดิม <laughs> น่าใช้นะครับ โอเคเลย สามร้อย บาทกลมๆนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกตัวล็อกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวล้อเลื่อนนะครับ หมุนไป เข้าหมุนออก อ่ะ คลายตัวนี้นะครับ โอเคเลยแหละนะครับ สามร้อยบาท เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เผื่อท่านใดสนใจนะครับเนาะหนัก แข็งแรงนะครับ ไม่ได้กองแก๊งนะครับ แข็งแรงเหล็กหนาด้วยนะครับ สวย โอเค